สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำ อาหารหวานหรือของหวานกันนะคะ นั่นคือขนมเบื้องค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นไส้เค็มนะคะ ตัวไส้เค็มหรือตัวหน้ากุ้งเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นไส้ของอย่างอื่นได้อีกนะคะ หรือใช้เป็นหน้าของขนมอย่างอื่นได้อีก เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของขนมเบื้องไส้เค็มเรานะคะ ตัวขนมเบื้องกับตัวครีมเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปขนมเบื้องไส้หวานนะคะ สำหรับตัวไส้เค็มหรือว่าหน้ากุ้งนะคะ ก็จะประกอบด้วยกุ้งนะคะ ล้างปอกเปลือกแล้วก็ชักไส้ออกนะคะ มะพร้าวนะคะ ขูดขาว มันกุ้งนะคะ เก็บไว้ จากจากตอนที่แกะกุ้ง แล้วก็ผักชีซอยนะคะ มะกรูดซอย น้ำตาล พริกไทย เกลือ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เราที่ food travel dot t v นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเรามาทำไส้หน้ากุ้งกันนะคะ ตัว ก็เอากุ้งเนี่ยนะคะ มาแล้วเราก็ มาหั่น สับ ให้พอเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอามะพร้าวที่เราขูดเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็สับรวมกันไปเลยนะคะ เราก็จะสับละเอียด ระหว่างตัวมะพร้าวกับกุ้งเนี่ย เราก็จะสับละเอียดนะคะ แล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปผัดให้สุก แต่ขอโทษเสียง หลังจากนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนผัดสุกกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตั้งน้ำมัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็รอให้ ร้อนใช้ไฟสักประมาณไฟกลางนะคะ เราก็เอาตัว กุ้งกับมะพร้าวสับรวมกันเนี่ยใส่ลงไปผัดเลยค่ะ คอยยีๆนะคะ จะได้ไม่ติดเป็นก้อน ผัดให้สุกดีนะคะ พอเริ่มเห็นสีชมพูและเลือดเล็กๆแล้วเนี่ยเราเอาตัว มันกุ้งเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เพิ่มรสชาติแล้วก็ให้มีสีสันนะคะเราจะได้ไม่ต้องใส่ สีส้มลงไป ก็จะเป็นสีส้มธรรมชาติจากตัวหัวกุ้งเองเพราะบางทีเวลาที่สีส้มจัดๆบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นการใส่สีผสมอาหารลงไปให้มันดูน่าทานมากขึ้นนะคะ แต่วันนี้เราเอาสีธรรมชาติดีกว่า นี่นะคะผัด รวนจนเหมือนกับค่อนข้างจะแห้งอะนะคะไม่ค่อยชื้น เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาล กับเกลือนะคะ มันจะออกหวานหวานเค็มๆนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาใบมะกรูดใส่เลยนะคะ ก็รวนผัดให้ค่อนข้างที่จะแห้งสักนิดหนึ่งแล้ว เราค่อยปิดไฟนะคะ ตอนนี้ ยังดูเปียกๆอยู่นิดนึง เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟใส่ภาชนะพักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำเป็นตัวขนมเบื้องกัน ค่ะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำตัวขนมเบื้องไส้เค็มเราแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระทะท้องแบนนะคะ เอาแบบธรรมดาไม่ต้องเทฟลอนนะคะ สาเหตุที่ไม่เทฟลอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการใช้เกรียงอย่างเงี้ยค่ะ แซะกระทะอาจจะเป็นรอยได้ แตะน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ ถู ถูบนกระทะเพื่อให้เคลือบผิวกระทะ แล้วก็เอาด้านแห้งๆเนี่ยเช็ดอีกทีนึง ดูให้กระทะร้อนไฟนี่ใช้ไฟอ่อนมากนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนดีแล้วเนี่ยก่อน ลงไปละเลงแป้งก็คนสักทีนึงนะคะเผื่อมัน นอนตกตะกอนอยู่ แล้วก็ตักแป้งใส่ตรงกลางแล้วก็ละเลงได้เลยนะคะ สังเกตดูว่าถ้าแป้งเริ่มแห้งเนี่ยนะคะก็จะไม่เห็นของตัวแป้งที่เหลวๆเนี่ยนะคะ เราก็จะเริ่มลงตัว ไข่ขาวของเรานะคะ แล้วก็ทิ้งรอสัก นิดนึงนะคะให้ดูว่าความร้อนมันขึ้นมาทำให้ตัวไข่ขาวมันเริ่มสุกด้วยจะสังเกตว่าตัวไข่ขาวมันก็จะเริ่มแห้งนะคะจากขอบๆเข้ามา เราก็จะเริ่มใส่ตัวไส้เลยนะคะเริ่มจากมะพร้าวขูดขาวเนี่ยบางถ้าวันนี้เราจะใส่บางที่อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะใส่ไปมันก็จะเพิ่มรสชาติ รสสัมผัสเวลาทานขึ้นก็จะมีความหวานมันของมะพร้าวเพิ่มนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาตัวไส้ กุ้งหน้ากุ้งเนี่ยนะคะใส่ลงไป ตามด้วยตัว ผักชีนะคะซอยผักชีที่ซอยหรือสับ หลังจากนั้นช่วงนี้นะคะก็คือยกขึ้นมา เราก็จะกดไว้สักนิดนึงนะคะให้แป้งมันอยู่ตัว เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ตักไปพักบนถาดที่วางด้วยตะแกรง เพราะว่า ให้ลมมันผ่านตัวแป้งจะได้ไม่โดนความชื้นแล้วนิ่มนะคะ อันนี้เราเอาออกได้นะคะ ตัว เศษ นี่นะคะ ก็จะเสร็จแล้วหนึ่งตัว งั้นเดี๋ยวเราลองทำอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ ถ้าชอบตัวใหญ่ก็ตักแป้งเยอะหน่อยแล้วก็ละเลงลงไปนะคะ เนี่ยนะคะ รอสักพักหนึ่ง จะเห็นว่าพอริมริมไข่ขาวเริ่มแห้งเนี่ย ก็เอาตัวไส้ใส่ลงไปเลย มะพร้าวแล้วก็ ไส้หน้ากุ้ง ผักชีสับอีกเล็กน้อย ถ้าอยากให้รู้สึกว่าแป้งมันยังนิ่มอยู่ก็ทิ้งไว้สักหน่อยก็ได้นะคะ ให้แป้งมันสุกมากขึ้นมันก็จะกรอบมากขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยไปต่อไปเรื่อยๆแล้วไปจัดจานเสิร์ฟกันอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเบื้องไทยไส้เค็มนะคะ ก็สำหรับอัตราส่วนคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v นะคะ วันนี้ควรตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ